nhà dân bố mình nè, anh nhìn nó kề kề đấy, chụp À, kề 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 kề, mai kề kề phải không? Nào đấy nghe, nào bây đấy nghe, Để mình yên. Yeah, à เดี๋ยวตรงนี้เลี้ยวตรงนี้เอาอย่าไงอ้าวเอาเลยเอาเลยสวยปะสวยปะเป็นเกมพลงเลยเออรวยเห็นไม่เอาเออตรงเลยเฮ้ยเลยยิ่งเออเก่งๆทะลเลย

เลียแคเนาะป่ะ